ครับสวัสดีครับ Stop Bike ทำตามคำเรียกร้องนะครับที่อยากจะให้ผมมาเที่ยวหาช่างคูณราชาท่อข้างกันนิดนึงครับว่าตอนนี้เขา อยู่ที่ไหนหรือทำอะไรหรือทำรถแข่งรุ่นไหนอะไรอยู่นะครับวันนี้ผมลุยมาถึง
ใช่เถียงโคตร
สีมหาโพธิ์
ครับผม
นะครับนี่ครับต้องสวัสดีช่างคูณก่อนนะครับที่เปิดโอกาสให้
ครับ สวัสดี เอฟ ซีคน
Stop Bike
ครับผม
ได้เข้ามาเที่ยวหานะครับหลังจากที่ตอนนั้นเราเจอกันที่ของสิบสี่ไปรอบนึง
คอสิบสี่ใช่ใช่
อ่ะตอนนี้จริงๆแล้วช่างคุณก็ยังรับทำรับงานให้
ใช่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 ครับใช่ครับ
ของลูกค้าอยู่ นะครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยนะครับ
อันนี้ก็
นี่
นี่ของลูกค้าหมดเลย
นี่จะเป็นของของลูกค้าหมดเลยนะครับที่เอารถเข้ามาทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองจังหวะคันนี้สวยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ สองจังหวะ
เค อาร์ คันนี้
อ่ามีเกียร์
เออสวยอ่ะคันนี้ครับ
มีเกียร์คันหนึ่งเจอเพิ่งออกไปวิกเตอร์ก็เพิ่งไปมีเยอะอยู่ครับมาเรื่อยๆแต่ก็ผมก็ไม่ค่อย
โอ้ เหรอครับ เหรอครับ
ตั้งแต่แม่ป่วยก็ช้าหน่อย
เออ นะครับ
จากวันหนึ่งก็ต้องเป็นสามเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเพราะมันต้องอยู่กับแม่ตลอด
เนาะ เพราะว่า ช่างคุณก็ต้องดูแลแม่ด้วยนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ขอให้แม่หายไวๆเนาะ
ใช่ครับครับครับ
นะครับโอเคแล้วก็ ไอ แอล เอส ก็มีนะครับเซอร์นะครับแล้วก็มีสี่จังหวะ
เจ้าเวฟ มีมีครับมีครับมีเวฟร้อยห้า
นะครับ คันนี้มาทำลูกอะไรครับเนี่ย
ก็ลูกห้าหกครับ
ลูกห้าหก
ใช่ใช่ลูกห้า
อ๋อนะครับข้างหลังนู้นก็จะมี
เค อาร์
เค อาร์
แล้วก็แดดอีกคันหนึ่ง
ได้อีกคันหนึ่ง
อ่า
อันนี้เป็นกลุ่มงานของลูกค้านะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน
ใช่ใช่ ได้ได้ได้ดูหมด
และข้างบนนี่มีรถแข่งเต็มเลยแล้วไปดูกันว่าทำไมถึงเป็นท่อข้างไปโอเคครับ
<laughs> โอ้ย ครับผม
เอาละครับ
มืด มืดไหมพี่
เราขึ้นมาบนบ้านไม่เป็นไรครับถ่ายได้อยู่ เห็นเห็นเห็น นี่นะครับ รถแข่งจะจอดอยู่ข้างบนนะครับ นี่รถแข่ง สามคัน นะครับคันที่ผมเคยถ่ายไป จะเป็นคันนี้ เนาะ
ใช่ครับ
นี่จะเป็นคันนี้ตอนนี้ มันถูกอัพเป็นลูก เจ็ดสิบหก
เจ็ดหกแล้วครับ
เจ็ดสิบหกแล้วได้ลองเอาไป
ใช่ใช่ใช่
ไปวิ่งยังครับ
ก็ล่าสุดที่ซ้อมก่อนสนามจะปิดก็ซ้อมมาเก้าแปด
เก้าแปด เอ่ออันนี้
สี่ร้อยสองเมตร
ฮะ
สี่ร้อยสองเมตร
สี่ร้อยสองเมตรด้วยโอ้โห
ใช่ครับ เก้าแปดหนึ่ง
อืมนะครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยว ผมเคยถ่ายไปให้ดูแล้วเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสนะในสนาม
อ่า
เดี๋ยวไปดูเจ้าคันนี้วิ่งกันนิดนึงนะครับหลังจากที่อัพลูกมันไปแล้วแต่ว่าคันนี้ ก็สร้างไว้นานแล้วแต่ว่าอีกสองคันอีกสองคันก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ตรงนู้นจะเป็น แดด
เป็นแดด
แดด
ลูกลูกหกเจ็ดครับลูกหกเจ็ดยังไม่
ลูกหกเจ็ด
เครื่องอยู่ข้างนอก
จะทำสองคันเลยใช่ไหมครับลูกลูกเท่ากันเลย
ใช่ใช่ ใช่
มันแข่ง
สี่คันครับ
สี่คัน
มี มีเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ไอ้ลูกลูกงั้นผมถามว่าไอ้คันนี้จะขี่รุ่นอะไรครับ
คันนี้รุ่นจะแข่งรุ่น Open สองบวกสี่กับ Open หนึ่งร้อยห้าโลครับ
อ๋อ
สองบวกสี่ก็คือจะสี่จังหวะอ่าด้วย
ครับผม ด้วย ก็ไปแข่งด้วยกันในรุ่นนั้นนะครับและอีกสองคันนี้จะแข่งรุ่นอะไร
อ่าอ่าครับผม ลูกลูกลูกหกเจ็ดครับ
ครับ
แฮนด์บอลลีสี
แฮนด์บอลลีซี
ลีขาวลูกหกเจ็ด
นะครับ
ครับ
นี่อันนี้อันนี้จะแข่งแฮนด์บอลลีซีนะครับ
ครับ
อืม เดี๋ยวรอ
รอก่อน
โครงขึ้นเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
นู่นแล้วนี่ครับ
นี่
มาที่นี่ไม่ดูไม่ได้เลยท่อข้าง
นี่ไฮไลท์อยู่ใบนี้เลยไฮไลท์
ไฮไลท์โอ้โห เก็บไว้อย่างดีอะ
อ่าใบนี้เก็บไว้หน่อย
เก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่า
ใบ อ๋อเดี๋ยวอ่า
เดี๋ยวมีอีกทีเนาะอันนี้เอาเป็นเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนโอ้โหถึงกับขนาดคลุมผ้าไว้อย่างดีเลย
ครับผมใส่ใบนี้ ครับผม อ่าใส่ผ้าไว้เลย
ว่าทำไมมันถึงเป็นท่อข้างทรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ
ครับผม
นอกจากในส่วนที่เป็นที่เก็บรถแล้วอะ
นี่ไหม
ช่างคุณก็จะมี มุมทำงานเขาเรียกมุมทำงานดีกว่าเนาะ
ครับผม
มุมทำงานก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับสำราญมอเตอร์เป็นเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ ถือว่าเป็นตำนานอีกทีมเลยนะสำราญมอเตอร์นะครับ
ครับผม
นี่ สำราญมอเตอร์เองตอนนั้นก็ทำรถแข่งมา นานนะครับแล้วก็นานไม่นานก็ดูอันนี้ครับเขามี
นาน อ่า เดิน
เนี่ยครับ
อันนี้ตอนได้แชมป์
เมื่อก่อนตอนนั้นเก่งขี่
เก่งชุติพงศ์
เก่งคือคงเป็นคนขี่ให้นะครับ
ชุติพงศ์อนุทอง สี่ห้าสองได้ถ้วยพระราชทานครับถ้วยอยู่นั่นองค์โสม
ปีห้าสอง ครับโอ้มีอยู่มีอยู่ด้วย
ครับถ้วย ถ้วยอยู่ถ้วยอยู่ตรงนั้น
โอ้โห
อ่าอ่า
อ๋อ เฮ้ยผมพาไปดูถ้วยกันอีกนิดนึงได้ไหม
อ่าอ่า
เนาะอันนี้อันนี้คือ
ได้ อ๋อเปล่าเปล่าอันนี้เบอร์อันนี้เบอร์ผมมาแปะไว้เฉย
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูถ้วยถ้วยนิดนึง
อ่า ได้ได้ ได้
นี่นะครับช่างคุณไม่ได้มีหน้าร้านผมบอกก่อนนะครับไม่ได้ทำหน้าร้านเพราะว่า
ไม่มี นี่ตอนนั้นเข้า
ทำที่บ้านเลยแล้วก็ต้องดูแลแม่ด้วยนี่ครับโอ้โห
นี่เข้ารับ รับถ้วย แต่อันนี้ส่วนน้อย
นี่แค่ส่วนเดียวอันนี้ถ้วยแบบถ้วยที่มัน
อันนี้ส่วนน้อย คือว่า
ใหญ่ๆหน่อย
ให้เขาไปก็หลายร้อย
ครับ
ครับอันนี้ก็ ที่ไม่ให้ก็มาตั้งตั้งไว้
โอ้โห
ครับ
นี่ครับแล้วก็นี่มีถ้วยนี้ด้วย มีถ้วยนี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยองค์สงกับพระบรมรอสิบครับ
มันในคันตอนนี้เป็นรอสิบแล้ว
ตอนนี้เป็นรอสิบครับ
ครับผมโห เนี่ยครับ รถแข่ง ที่ทำผลงานเอาไว้ได้ดีตอนนั้นไอ้คันที่ทำ
ไม่ไม่ได้อยู่ครับ
ไม่อยู่แล้วโอ้โหน่าเสียดายเนาะ
ครับแต่ว่าอะแต่อะไรก็ยังอยู่นะยังอยู่กับคันนี้อยู่นะครับ
อ๋ออะไรยังอยู่กับคันนี้อยู่
อ่าบาง บางชิ้นบางชิ้น
บางชิ้น
อืมบางชิ้นบางส่วนยังอยู่
ตอนนั้นที่ใช้เป็นก็เป็นเป็น
เป็นลูกแกมมาครับ
แกมมา
แกมมา
อืม
ไซส์สองร้อย
ไซส์สองร้อย
สมัยนั้นสุดแล้วอ่า
สุดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเคครับ
ตอนนี้ก็มีพวกประกาศ การสะบัด
แล้วการสะบัด
ที่ย้ายจากคันเก่านะ
ที่ย้ายจากคันเดิมมาใช่ไหมครับ
อ่าที่ได้แชมป์มายังจะมาอยู่คันนี้กระล้อกระล้อ
ล้อโอ้ล้อนี่เป็น
นี่ล้อ ล้อ
เอกลักษณ์มากนะครับดูดูไล่เบาสิ
ล้อล้อ เดี๋ยวดู
โอ้โหเจาะซะแหมมียางหุ้มเอ้ยมีผ้าคลุมยางด้วยครับนี่ดูว่าโอ้โหล้อไหลลื่นมากแง่
ล้อล้อ อืม ยาง เออ ล้อ
สวยนะครับให้ชมกันไปแล้วตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันต่อที่ยังคุยกันไม่จบนะครับที่ยังค้างกันอยู่นี่ครับก็อย่างที่บอกแล้วคันนี้แหละคันที่ได้แชมป์ก็จะเป็นคันนี้เนาะ
ใช่ครับ
คันสีชมพูเออ
ท่อข้างตั้งแต่เริ่มเริ่มทำมาเลยครับตั้งแต่ผมทำมาเลยตั้งแต่ตอนนี้ก็สี่สิบเอ็ด
เริ่มทำเลยอ่ะใช่ไหม ครับ
ทำมาก็ประมาณอายุประมาณอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนี่ย
ครับ ใช่เพราะผมเห็นอยู่ว่าเออทำท่อข้างมานานมาก
ใช่ครับก็ตั้งแต่เริ่มทำเลยก็ทำท่อข้างเลย
เริ่มทำเลยอ่ะใช่ไหม อืม
ชอบท่อชอบท่อ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาถามกันว่าทำไมถึงต้องเป็นท่อข้างแต่ตอนนี้มาดูมุมทำงานของช่างคูณครับ
ครับ นี่อะไรพวกนั้น
ตรงนี้จะเป็นอะไหล่นะครับอันนี้จะเป็นอะไหล่ขายหรือว่าอะไหล่ทำหรือว่าอะไหล่
ครับ อะไร อะไรซ่อมเนี่ยครับอะไร
อะไหล่ซ่อม
อะไรแต่งเนี่ย
เหรอครับ
ครับพวกข้อเวียงพวกอะไรเนี่ยอ่า
อืมโหดูแต่ลูกดิ
แข้งอะไรเงี้ย
ยืนรบกวนช่างคูณยืนตรงนี้นิดนึงครับ
ได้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 
เนาะ
นี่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 หกเก้าจุดแปดหนึ่งล่าสุดที่อัพลูกมา อ่า
อ๋อครับผม
อืม
มันเป็นลูกมันเป็นลูกของ
แอล เอช เค ครับ
เอาไว้แค่เอาไว้เคนะครับเป็นแหวนเดี่ยวด้วย
แอล เอชเค แอล เอชเค แหวนเดี่ยวครับ
นะครับโอ้
อืม
ลูกเริ่มเลย
อืม
อืมอันนี้ไซส์เดียวกันหมด
ไซส์เดียวกันครับนี่ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกัน
กว่าจะสำเร็จได้มันก็เหมือนเรียนด็อกเตอร์ครับหมดปากกาหลายแท่ง
เนาะ นะครับ
<laughs> กว่าจะประสบความสำเร็จ
เนาะกว่าจะได้อ่ะ
ครับ ใช่ครับ
กว่าจะได้ได้แต่ละวิ
ใช่ใช่
เนาะ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เป็นเครื่อง เคอาร์
เครื่องเค อาร์ ทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็แฮนด์บอลสีเนี่ยที่จะขึ้นครับสองเครื่อง
ครับ อ๋อที่กำลังจะขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ส่วนในด้านหลังก็จะเป็นพวกข้อเหวี่ยงพวก
พวก เอ่อข้อเวียง
พวกข้อเหวี่ยงพวกจานไฟ
ครับ
นะครับแล้วอันนี้
อันนี้ปลดระวางแล้วก็เอามาวางไว้เฉยๆก็เก็บไว้แต่ไม่ไม่ขายอะไรเงี้ยเก็บเก็บไว้
ปลดระวาง อ๋อ นะครับ
ครับ
มันมีตำนานไหมมันมีประวัติหรือมันมีอะไรไหมครับ
มันมันก็ไม่มีประวัติมันก็แบบว่ามันก็ มันเป็นแบบว่าแบบถ้ามันพังมาก็ไม่ค่อยอยากไม่อยากทิ้งอะครับ
ครับ
อืมอยากเก็บไว้อย่างอย่างอย่างเงี้ยบางทีลูกสูบเอ๊ะสูบอยู่ไหนนะอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วแต่ก็เก็บมาเป็นอนุสรณ์ระลึกอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
อืมบางคนบอกเอ๊ะไม่เก็บไปขายมีเนียมแต่มันก็
เนี่ยดูดิ เห็นไหมเนี่ยมัน กระโปรงมัน
เออมันใช้ไม่ได้
แหวกแตกไปไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับ
แต่ก็เก็บไว้อะไรเงี้ยเก็บไว้ดูครับอืม
ครับ อืม นี่แล้วข้างล่างนี้ก็จะเป็นงาน
ก็เป็นงาน
งานลูกค้าหรือว่างาน
งานลูกค้าครับงานลูกค้าอันนี้รู้สึกว่ากล่องนี้รู้สึกว่าจะมาจากยะลาครับ
ยะลา
นี่เอฟ
โอ้
ซี จากใต้บอกนานเท่าไหร่ผมก็รอได้
โอ้โห เป็นไงครับรอนิดนึงครับ
เอฟ ซีจากใต้
เอฟ ซีจากใต้เพราะว่าช่างคูณดูแลแม่ด้วยเนาะครับอืมอันนี้
เออเออ ยะลา ใช่ครับอืม นี่นี่อันนี้ลูกหกเจ็ดครับเนี่ยเนี่ย
ลูกหกเจ็ด
ครับ
โอ้โหงานของงานของใครอะครับ ขอขออนุญาตนะครับ
งานของอันนี้ช่างต่อครับลงกลึงช่างต่อ
อ๋อ
ตีปอกลงกลึงชำนาญ้
โอ ย
ก็เป็นสปอนเซอร์อีกหนึ่งลงกลึง
ดูครับ ขออนุญาต
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรถแข่งอีกคันหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พวกนี้
ด้วยเนาะ อันนี้อันนี้ถัดมาตรงนี้จะเป็นชุดเกียร์
นี่เครื่อง
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่อันนี้จะเป็นชุดเกียร์
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เกียร์เกียร์แข่งหรือว่าเกียร์
เกียร์เกียร์แข่งเกียร์แข่งผมอยู่ไหนนี่พวกนี้เกียร์แข่งครับ
อ๋อ
อืมนี่ก็เกียร์แข่ง
ครับ
อืม
เป็นชุดเกียร์แข่งเนาะ
ใช่ครับ
และนี่มุมนี้ นี่
นี่อันนี้มันไม่ค่อยนะก็ยังไม่ได้รื้ออันนี้ก็ตัวหนึ่งลูกหกเจ็ด
โอ้
ยังไม่ได้รื้อ
ครับ อืม
ครับ
นี่ ลีดวีวีฟอร์สามนะครับ
ครับ ครับ
ให้ดูกันไปก่อน ผมยังไม่ไม่ถามในเรื่องรายละเอียดเพราะว่ามันมันยังไม่เสร็จด้วยใช่ไหมใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ยังไม่เสร็จใช่ครับ
มันยังไม่เสร็จเนาะ ให้ดู ให้ดูกันไปคร่าวๆก่อนพอเป็นน้ำจิ้มครับนี่เนาะประมาณนี้ครับ ที่เป็นในส่วนของเอ่อมุมทำงานของช่างคูณ ปกติที่ไลฟ์สดมุมไหนมุมนี้ป่ะ
ตรงนี้ใช่
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เนี่ยจะไลฟ์สดอยู่ตรงนี้
เนี่ยแหละเวลา
ตรงนี้เลย
ช่างคูณคุยกับ
อ่าคุย
เพื่อนๆนะครับคุยกับเพื่อนๆคุยกับ
เพื่อนๆเอฟ ซี
เอฟ ซีนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นมุมนี้
ส่วนมุมส่วนมุมเกียร์เสื้อก็อยู่ข้างล่างนี้
นี่ ข้างล่าง
ที่ผ้าคลุมอยู่
ครับอ๋อมุมเกียร์
ตรงนี้เลย
เกียร์เสื้อเลยนะครับ
เกียร์เสื้อ
อันนี
คาบู
้ มันนี่เป็นงานของงานลูกค้าอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับงานลูกค้าคาบูแต่งพวกจะใส่พวกใส่
อืม
เค อาร์ เนี่ยครับ
ใส่ เค อาร์ ใช่ไหมครับ
เซอร์วิโก้ใส่เซอร์วิโก้คันข้างล่างแต่ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ประกอบ
เซฟิโก้ อ๋อมันมันมันต้องแต่งหรืออะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
แต่งแต่งครับต้องแต่งก็ต้อง
เป็นพวกเข็มเร่งพวกนมหนู
ฟักปากนมหนู ฟักปากท้ายเปลี่ยนเข็มเร่งอะไรเงี้ย
ครับ
อืมเปลี่ยนเจ็ต ให้มันทำงานอะไรเงี้ยครับอืม
อืม อืม มันมีเทคนิคอะไรบ้างบ้างไหมช่างคุณที่พอที่จะเป็นแบบแนวทางให้กับ
มันก็ มันก็ต้อง <laughs> เทคนิคอะ มันก็ต้องเรามันต้องละเอียดอะมันก็ต้องเข้าใจกับเครื่องยนต์นะครับ
อืม ครับ
อืม
มันมันถึงจะมันถึงจะนึกภาพออกนะว่าควรจะใช้อะไรยังไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับอืม
เพราะรถแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันอีกอะ
ไม่เหมือนกันครับอืมใช่ครับ
นะครับ เอาครับในคลิปนี้ผมพามาดูกันพอ พอให้หายคิดถึงกันก่อนนะครับสำหรับ สำหรับเพื่อนๆที่ทักเข้ามาว่าอยากให้ผมมาเที่ยวหา ช่างคูณหน่อยมาดูบ้านหน่อยนะครับบุกถึงร้านหน่อยว่าเป็นยังไงก็อย่างที่บอกไปแล้วคือช่างคูณไม่ได้มีหน้าร้าน
ได้ ใช่ครับอยู่บ้าน
นะครับก็จะทำก็จะทำงานที่บ้านเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ตรงเนี้ยเนี่ยเราทำรถแข่ง
นี่แหละครับ แล้วอะไรที่เป็นชิ้นหรือว่าเป็นชื่อของช่างคูณเอง
ถ้าเป็นรถ
มีตัวไหนไหมครับ
ก็จะมีกล่องไฟกับกับท่อครับหลักๆกล่องไฟก็เป็นระบบ
เหรอกล่องไฟตัวไหนครับ ชมหน่อยชมหน่อย
มันมันอยู่กับรถนะครับ
อ๋ออยู่กับรถ
ใช่ครับ หลักๆอะนะก็จะเป็นกล่องไฟ
ครับ
ซี เอ็ม ที ตัวนี้ตัวนี้แต่เป็นรหัสเป็นแบบกราฟไฟของผม
ครับ ครับ
อ่าสั่งจากช่างมี่สปอนเซอร์เขาเขาทำได้อืม
อ๋อ
ครับอืม
อ๋อ มันเป็นเป็น รหัสของช่างคูณเองเลยนะครับเป็นเทคนิคของช่างคูณเองเลย
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
อืม
แพงไหมครับใบใบหนึ่ง
ใบหนึ่งก็อยู่ที่แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าแล้ว
ครับ
มันใช้ได้กับรถแข่งหรือว่ารถ
รถท้อง
ทั่วไปได้ทั่วไปได้ไหม
ก็ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ถ้าเราไปปรับปรุงให้มันเข้ากัน
เนาะ ครับก็คือต้องให้ข้อมูลช่างช่าง
ครับ
ช่างคุณมาว่ามันเป็นลูกเท่าไหร่
ใช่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 ครับ
เปิดอะไรยังไงเท่าไหร่อะเนาะ มันถึงจะเอาไปเซตในเรื่องกล่องได้
อ่าอ่ามันจะ balance กันอะไรเงี้ยอืมอืมอืม
เนาะ อืม
แต่ไปใส่เลยรถใช้งานก็ถามว่าใช้ได้ใช้ได้เลยนะ
ครับ
ไฟมันก็แก่ขึ้นมันก็ดีขึ้นอ่ะ
ครับ
เออ
อืม
รอบไม่ตัดอะไรเงี้ย
ถ้างั้นผมถามนิดนึงครับช่างคุณ
ครับ
ในรถสองจังหวะนี่หัวใจมันก็อยู่ที่เรื่องของการ
การ
เปิด
การเปิดพอร์ต
การยกนะเนาะการเปิดการยกก็แหละ
อ่าอ่าเปิดอ่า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 ไอเสียเออ
อืม กล่อง
ถ้าเป็น ถ้าสีกว่าก็แคม
ครับ
อ่าแต่อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เสื้อสูบ
เนาะ ที่เสื้อ
อ่าอ่าว่าเปิดไอเสียเท่าไหร่อะไรยังประมาณนี้ใกล้เคียงกันครับไอดี
อืม ครับ นี่แหละ
ใช่ครับ
ก็ลองคิดดูครับลูกตอนนี้มันเป็นลูก หก
เจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหกผมกลับ
อ่า อันนู้นหกสิบเจ็ด
เออ
อ่าอันนี้กลับกันแล้ว
<laughs> นะครับ
ครับ
ตัวนี้ใช้คาบูอันนี้มันเปลี่ยนคาบูด้วยไหม
เปลี่ยนครับเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนคาบูมาเป็น
เป็นมิคุนิครับ
อ๋อมิคุนิเท่าไหร่อะครับขนาด
ของมิคุนิปากสามแปดครับ
สามแปดนะครับอ๋อ
ใช่ครับปากสามแปดเป็นของ วาย แซด
วาย แซด
ครับ
นะครับ
ก้านสูบก็ วาย แซด
การสูบก็ วาย แซด
ใช่
มันเป็นของของรถวิบาก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม โอเค
ก้านสูบ
ในเรื่องข้อมูลตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อย
อืม
ไป เจอกันในสนามนี่ครับเอาแค่เป็นน้ำจิ้มไปก่อนว่าตัวนี้เป็นลูกเจ็ดสิบหกนะครับคาเอคาบูนะครับเป็นของมิคุนิ
ใช่ ได้ได้ เออ ใช่ครับ
นะครับสามสิบแปดมิล นี่หัวหลังกัน ไหลครับ
นี่ยังพอได้แต่มันติดสูง
นะครับซึ่งซึ่งหลักๆช่างคูณก็ ทำกล่องกับท่อ
ใช่ครับ
นะครับ
หลักๆแต่ก็
นะครับ แต่ท่อนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นท่อในสนามนะครับเพราะว่ามันเป็นท่อ
ใช่ใช้ใช่ใช่ใช่
มันดังมาก
มันใช้งานไม่ได้หรอกครับอืมมันต้อง
ใช่มันใช้งานไม่ได้จริงเพราะว่า
ใช่ครับมันต้องแข่งในสนามเท่านั้น
เมื่อก่อนผมเห็นช่างคูณทำท่อข้างใหม่ๆผม รถอะไรวะท่อมันโคตรดังเลย
<laughs> ใช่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 
รถอะไรวะโอ้โหแบบ
อืมอืม
สนั่นหูครับ
อืม
โอเคมาให้หายคิดถึงมาลุยกันถึงบ้านนะครับ
ใช่
ในคันนี้ก็จะประมาณนี้อืม
ประมาณนี้
เออผมถามอีกนิดนึงพวกเกียร์ก็ก็
ครับ เปลี่ยนไปหมด
เปลี่ยนใหม่หมดเลยหนึ่งถึงหกเลย
อ่า หนึ่งถึงหกจาก
นะ
พี พี พี
ฮะ
พี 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 พี
เหรอ
น้อยปากน้ำ
อ๋อ
<laughs> เออนี่อ่า
อ๋อจากจากพี่น้อยเองจากพี่น้อยปากน้ำนั่นเอง
ใช่ครับอ่าน้อยปากน้ำใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในชุดคลัตช์
ชุดคาร์ดก็ชุดคาร์ดเดิมแต่เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนชามคาร์ดใหม่
เปลี่ยนชามมัดอ๋อเป็น
ใช่ เป็นอลลอย
เป็นอลอยเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ในคันอื่นก็เป็นอย่างนี้หมดไหม
ไม่ครับถ้ากำลังไม่ถึงนึกออกไหม
อืม
ถ้ากำลังเครื่องมัน อย่างเงี้ยที่ผม ของคัน ทำไมต้องเป็นอลลอยเพราะว่ากำลังเครื่องมันเยอะ
ครับ
ลูกเจ็ดสิบหก
ครับ
การปล่อยคาร์ดสปริงคาร์ด
อืม
ถ้าคาร์ดเดิม
กำลัง เอาไม่อยู่
แตก แตกครับสำหรับของผมนะ
นะครับ
<laughs> ของคนอื่นผมไม่ทราบนะเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะผมใช้อยู่ไม่เห็นแตก
อืมอืม
แต่อย่างของผมแตกผมก็ต้องเป็นใช้อลลอยอลลอยมันก็เบาขึ้นและแข็งแรง
ครับ ครับ
อ่าเหนียว
แล้วมันสั่งจากไหนอะครับ
อันนี้สั่งมาจากอืม ถ้าจำไม่ผิดอันนี้รู้สึกว่าจะ จานโลด
เหรอ
อ่าอ่าอ่า
วิโรจน์
อ่าวิโรจน์ห้วยหงอ่าห้วยหงทองเนี่ยครับจานโลดใช่
วิโรจน์ แล้วครับ โอ้โห
โอเค
ที่ผมไม่ไปถ่ายแกมาอยู่ด้วย
อ่ะเหรออืม
ใช่ผมไปถ่ายตัว เคอาร์
ถ้าจำ
ของแกอยู่รอบนึงแต่เดี๋ยวผมจะมีคลิปตัวสิบวิคันแรกของของแกด้วย
เหรอ อืมอืม ครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าแกแกจะเลิก แกไม่ทำแดดแล้ว
ครับ
อ่าแกก็เลยถอดให้ผม
ครับ โอ้โห
ถอดขายให้ <laughs> สนิท
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีไม่มีอีกแล้วดิครับ
ก็ถ้าสั่งก็ ไม่ไม่ถ้าสั่งก็คงจะได้แต่คงจะช้า เพราะมันต้องใช้อลลอยเป็นก้อนเลยนะ
อืม ครับ
นึกออกไหม
ครับ
เป็นแท่งอ่ะเพื่อมากัดเพื่อเป็น
ครับ ให้มันเป็นชามอ่ะ
เป็นชามใส่ใส่แผ่นคาร์ดอ่ะถ้าเป็นช่างจะรู้อ่า
เออ โอ้แล้วมีตัวอย่างให้ดูไหมอ่ะ
ไม่มีมันมันจะอยู่แต่ในเครื่องใช่
ไม่มีมันอยู่ในรถอยู่แล้วโอ้ยนี่ก็มีอันเดียวเองครับเนี่ย
มีอันเดียวอันนี้มีอันเดียว
โอ้โห สุดนี่น่า
อืมอันผมได้คาร์ดจากจันโลด ท่อจากน้าแดงจันแดง
ครับ
นี่
โอ้โหระดับปรมาจารย์ทั้งนั้น
อ่าอ่ามี
จานแดง
คือว่าไปแข่ง
แดงบางทราย
สมัยก่อนเป็นคู่แข่งกัน
ครับ
ตอนนี้แกแกก็เลิกแต่ผมก็ยังไม่เลิกผมก็ทำผมไปเรื่อยนะ
เออ
ก็ จะสนิทกัน
เนาะ
ถ้าเป็นพูดง่ายๆคือแบบเพื่อนต่างวัยดีกว่า
เสือดังไว้
สนิทไปเจอกันนี่โอ้โหแบบจะต้องแบบ
ใช่แต่ในช่องผมยังมีถ่ายอาจารย์รถอยู่แล้วก็หลายคนอยากจะ
คุย
ถามถึงน้าแดง
อยากเจอเออ
รออีกนิดนะครับถ้าใครจะดูน้าแดงผมบอกก่อนเลยว่า บางท
มันีจะ
แกติดปัญหาหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ก็ไม่เคย
ผมบอกไว้ก่อนเลยแต่ว่าผมบอกในณที่นี้ไม่ได้นะครับ
อ่า
อืมก็รอรอแต่ว่าผม ผมสัญญาว่าจะ เอาแกมาลงให้ได้เลยน้าแดงบางทราย
<laughs> ได้
แต่ว่ารอก่อนยังไงรอก่อนรอก่อนนะครับอืมเพราะว่าอาจจะเป็นคลิปเดียวด้วยที่ผมจะได้ไปถ่ายแก
เออเออ ได้ครับ อืม อืม
<laughs> โอเค
แกไม่ค่อยออกแกไม่ค่อยออกสื่อ
ใช่แกแกไม่ออกสื่ออาจจะเผื่ออาจจะเป็นคลิปเดียวคลิปสุดท้ายด้วยที่ผมจะได้ทำถ้าผมได้มีโอกาสนะแต่แกก็บอกว่าได้แต่ว่ารอก่อน
<laughs> ใช่ใช่ อืม
อืม เนาะแต่มาเที่ยวหาช่างคุณก่อน
<laughs>
<laughs> นะครับ นี่ลูกปืนล้อไหลมากเลย
ก็เออก็ก็ก็ มันมันใช่ใช่
นะ
มันอยู่ที่เซตตรง ขาคาลิปเปอร์อะไรเงี้ยด้วย
ครับ
อืมแต่อันนี้มันก็ติดถุงอยู่
อืม นี่โชคไทยโชคของ
แก๊สซี่ครับ
แกสซี่โชคหน้าครับ
ชกหน้าชกหน้าชกเดิม
โชคเดิมเออผมเคยถามไปแล้วเนาะตรงเนี้ย
ใช่ครับ อืมใช่ใช่ชกเดิมแต่เราเซต
อืม เนาะเพราะว่า
เราเซตคือเซต เซตใหม่อ่ะเซตแกนเจาะรูอะไรเงี้ยอ่าเซตรูน้ำมันอ่ะอืม
ครับ อืม อืมอืมอืม นี่นะครับโอ้โหดูเป็นไง ไม่หยุดอีกอะไง อืม นี่นะครับ มันเป็นรายละเอียดนะบางทีแค่เรื่องลูกปืนอะ
ใช่ ใช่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 
มันก็ทำให้รถวิ่ง
ใช่ครับใช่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 
วิ่งได้ระยะนะ ก็คือมันลดความฝืดอะเนาะ
ใช่อืม
มันพอมันไม่ฝืดปุ๊บมันก็
มันไม่เกิดมันก็ไปได้ไหลไปได้อีกหน่อยนึงรถ
ไหลอะ ใช่ อืม
กำลังเครื่องก็เบาด้วยเพราะมีเพราะมันไม่ฝืดอ่ะ
ใช่ ครับ
อืม
นี่แหละอ้าว ผมอ่ะนี่แหละครับลูกเจ็ดหกขอให้มาดูเป็นน้ำจิ้มกันก่อนไปก่อนนะครับแต่ถ้า มีแข่งจะไปแข่งเมื่อไหร่ยังหรือยังไม่รู้
มันจะมีวันที่สิบสาม
ครับ
เอ็น จี โอ
ครับ
ที่หาดใหญ่
โอ
แต่ผมก็ต้องรอ
้ ดูก่อน
รอนายทุนว่าเขาจะยังไงรอบางลี
อ๋อ อืมเนาะมันวิ่งไปหาดใหญ่อะมันก็
แล้วก็นายทุนอะไรแหละเพราะมันจะต้อง
ใช้งบเยอะนะ
ใช้ใช้จ่ายเยอะแล้วก็ต้องมีคนมาดูแม่
อืม ใช่ไหนจะดูแม่อีก
อืม ใช่ครับ
นะครับ จานเอ้ยจานไฟจานไฟตัวนี้ใช้ของ
ของแดดหมดเลยแต่
ของแดมหมดเลย
Modify ใหม่หมด
มือไฟใหม่หมดนะครับอ๋อใช้ของแดดหมดนะครับอืม
ใช่ครับ อืม อืม Modify
อืม อ่ะคุยถึง เรื่องรถเรื่องอะไรกันไปเรียบร้อยนะครับนะครับในคลิปนี้ก็คง คงเอา ไว้ ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปไปดูกันว่า เอกลักษณ์ของความเป็นท่อข้างเป็นยังไงนะครับโอเคครับ
ครับผม